สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องการหาค่าประมาณของผลหารนะคะ นักเรียนดูแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบ นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบ ให้นักเรียนหาค่าประมาณของผลหารเป็นจำนวนเต็ม เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง แล้วก็เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งนะคะ จากโจทย์นะคะ โจทย์จะถามทั้งหมด สาม คำถาม โจทย์ให้นักเรียนหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม อันนี้คำถามที่หนึ่ง ต่อไปให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง และเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งนะคะ แสดงว่าโจทย์ถามทั้งหมด สาม คำถาม นักเรียนจะต้องตอบมาให้ครูทั้งหมด สาม คำตอบนะคะ ดูตัวอย่าง ตัวอย่างแรกนะคะ โจทย์บอกว่า สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง หารด้วย สี่ นะคะ หลักการหารนะคะ ให้นักเรียนหารยาวง่ายกว่านะคะ หรือนักเรียนจะหารวิธีอื่นก็ได้นะคะ ถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดมาว่าใช้วิธีไหน การหารทศนิยมจะมี สาม วิธี หนึ่ง หารสั้น สอง หารยาว สาม ใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนนะคะ ในตัวอย่างอันนี้นะคะ คุณครูจะหารยาว ซึ่งจะง่ายกว่า แล้วก็ดูดูภาพออกกว่า วิธีทำนะคะ คุณครูก็เขียนเครื่องหมายมา สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง หารด้วยเลข สี่ นะคะ ถ้าหารยาวขีดอยู่ข้างบนนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณครูจะต้องท่องสูตรคูณแม่ สี่ อ่ะ ตัวแรก สี่ คูณอะไรได้หนึ่งมีไหมคะ ไม่มี ไม่มีคุณครูก็ใส่ศูนย์นะคะ แล้วก็เอาหนึ่งไปรวมกับตัวถัดไปก็จะเป็น สิบสอง สี่ คูณอะไรได้ สิบสอง มีไหมคะ อ่า สี่ คูณ สาม ได้ สิบสอง เสร็จแล้วคุณครูก็เอา สิบสอง ลบกับ สิบสอง เป็นศูนย์นะคะ แล้วก็ดึงเลข เจ็ด ลงมา อ่า ตอนนี้นะคะ สี่ คูณอะไรได้ เจ็ด มีไหมคะ อ่า สี่ คูณ หนึ่ง ได้ สี่ ลบกันแล้วเหลือ สาม นะคะ เจ็ด ลบ สี่ เหลือ สาม ต่อไปคุณครูก็ดึงเลข หนึ่ง ลงมาเป็น สามสิบเอ็ด นะคะ สี่ คูณอะไรได้ สามสิบเอ็ด ไม่เกิน สามสิบเอ็ด ก็คือ สี่ คูณ เจ็ด ได้ ยี่สิบแปด อ่ะ คุณครูก็เขียน ยี่สิบแปด นะคะ เสร็จแล้ว สามสิบเอ็ด ลบ ยี่สิบแปด ได้เท่าไหร่คะ ได้ สาม อ่า แสดงว่าเหลือเศษ สาม ใช่ไหมคะ อ่ะ คุณครูก็ใส่จุดนะคะ แต่โจทย์ถามว่าให้นักเรียนเนี่ยหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง แล้วก็เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง ถ้านักเรียนจะหาทศนิยม สอง ตำแหน่ง แสดงว่านักเรียนจะต้องรู้ตำแหน่งที่ สาม ใช่ไหมคะ ตอนนี้คำตอบที่ได้มา คำตอบก็คือ สามจุดหนึ่งเจ็ด สามจุดหนึ่งเจ็ด เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง แต่โจทย์ให้นักเรียนหาค่าประมาณเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งด้วย แสดงว่านักเรียนจะต้องรู้ตำแหน่งที่ สาม เพื่อที่จะได้รู้ว่าตำแหน่งที่สองปัดขึ้นหรือว่าไม่ปัดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูยังหารไม่เสร็จ ตอนนี้เหลือเศษใช่ไหมคะ คุณครูจะอยากรู้ว่าตำแหน่งที่สามเป็นเท่าไหร่ คุณครูก็เลยจะเติมศูนย์แล้วก็ดึงศูนย์ลงมาอ่าคุณครูจะหารต่อนะคะ เติมศูนย์แล้วก็ดึงศูนย์ลงมา เสร็จแล้วเอาสี่คูณสามสิบ สี่คูณอะไรได้สามสิบไม่เกินสามสิบก็คือ สี่คูณเจ็ดนะคะสี่คูณเจ็ดได้ยี่สิบแปดอ่ะคุณครูก็ใส่ ยี่สิบแปด สามสิบลบยี่สิบแปดแล้วเหลือเหลือสองอ่าตอนนี้คุณครูไม่หารแล้ว คุณครูก็ตอบเป็นเศษสองแบบนี้ คุณครูก็ค้างไว้แบบนี้นะคะทำไมคุณครูถึงไม่หารทำไมคุณครูต้องหารถึงแค่ทศนิยมสามตำแหน่ง เพราะว่าโจทย์ให้หนูหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง จะหาทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนักเรียนต้องรู้ตำแหน่งที่สอง และถ้าจะหาเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนักเรียนต้องรู้ตำแหน่งที่สาม นักเรียนจำเรื่องการหาค่าประมาณได้ไหมคะอ่ะตอนนี้คุณครูได้คำตอบมาแล้ว สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง หารด้วยสี่ คำตอบของครูก็คือ สามจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ด นะคะคำตอบอยู่ตรงนี้ คำตอบได้เป็น สามจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ด เพราะฉะนั้นคุณครูก็ได้มา สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง หารด้วยสี่นะคะ จะมีค่าประมาณเป็น สามจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ด ทำไมตรงนี้คุณครูใส่ค่าประมาณ ทำไมคุณครูไม่ใส่เครื่องหมายเท่ากับ อ่า เพราะคุณครูประมาณมาความจริงมันหารต่อได้อีกนะคะ เหลือเศษสอง สามารถหารต่อไปได้เรื่อยๆเลย คุณครูก็เลยใส่เป็นค่าประมาณมาว่า สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง หารด้วยสี่เนี่ยจะมีค่าประมาณเป็น สามจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ด แต่โจทย์ถามคำถามแรก โจทย์ให้หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม อ่า คุณครูจะหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มนะคะ ถ้านักเรียนจะตอบจำนวนเต็ม จำนวนเต็มคืออะไร จำนวนเต็มคือตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยม อ่า จำนวนเต็มคือเลขสาม จะหาค่าประมาณเป็นจำนวนจำนวนเต็ม นักเรียนต้องรู้ว่าตำแหน่งที่หนึ่ง มีค่าเป็นเท่าไหร่ ตอนนี้ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเลขหนึ่ง เลขหนึ่งน้อยกว่าห้า แสดงว่าเลขสามก็ยังคงเป็นเลขสามเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเกิดเลขหนึ่งตรงเนี้ย แต่ถ้าเกิดตำแหน่งที่หนึ่งไม่ใช่เลขหนึ่ง เป็นเลขสมมุตินะคะ เป็นเลขอะไรก็ได้ที่มันมากกว่าห้า หรือเป็นเลขห้า เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มก็จะต้องเปลี่ยนไปเป็นเลขสี่ อ่า แต่ตอนนี้นะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มก็เลยตอบแค่สามนะคะ อันนี้คือค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มคืออยู่หน้าจุดทศนิยม ต่อไปนะคะคำตอบที่สอง คำตอบที่สองโจทย์ให้หาค่าประมาณทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง อ่า ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งอยู่ตรงนี้ จะตอบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนักเรียนต้องรู้ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองเป็นเลขเลขเจ็ด แสดงว่าตำแหน่งที่หนึ่งจะต้องเพิ่มขึ้นจาก สามจุดหนึ่ง คำตอบก็จะได้เป็น สามจุดสอง อันนี้คือค่าประมาณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ และสุดท้ายให้ตอบเป็นค่าประมาณ ทศนิยมสองตำแหน่ง อ่า สุดท้ายให้ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ทศนิยมสองตำแหน่งก็คือ ส มจุดหนึ่งเจ็ด จะตอบทศนิยมสองตำแหน่งนักเรียนต้องดูตำแหน่งที่ สาม ตำแหน่งที่สามเป็นเลขเจ็ด แสดงว่าเลขเจ็ดตรงนี้ต้องเพิ่มขึ้นหนึ่งค่า ก็จะเป็น สามจุดหนึ่งแปด อ่า ทันครูไหมคะ จำเรื่องการหาค่าประมาณได้ไหม ถ้านักเรียนจะตอบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ให้นักเรียนดูตำแหน่งที่สอง ถ้านักเรียนจะตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งให้ดูตำแหน่งที่สาม แต่ถ้าเกิดจะตอบเป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มคืออยู่หน้าจุดทศนิยมใช่ไหมคะ นักเรียนดูตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ถ้าเลขน้อยกว่าห้าก็คือค้างไว้เหมือนเดิม ค่ามีค่าเท่าเดิม แต่ถ้าเกิด เป็นเลขห้าหรือว่ามากกว่าเลขห้านะคะ ก็คือเพิ่มหนึ่งค่า อ่ะ เสร็จแล้วคุณครูได้คำตอบมา สามคำตอบเป็นจำนวนเต็ม เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง คุณครูก็ตอบมา โจทย์ถามสามคำถาม นักเรียนต้องตอบมาสามคำตอบนะคะ นักเรียนก็ตอบมาเป็นจำนวนเต็มคือสาม ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือ สามจุดสอง และทศนิยมสองตำแหน่งก็คือ สามจุดหนึ่งแปด นะคะ อันนี้ข้อที่หนึ่งหน้าที่หกสิบ คุณครูเฉลยให้ ให้นักเรียนลองไปทำข้อที่สองนะคะ ทำคล้ายๆกันเลย แล้วก็หารยาวจะมองเลขง่ายกว่านะคะ อันนี้คือหน้าที่หกสิบ ข้อที่หนึ่ง ต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่หกสิบเอ็ดนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่หกสิบเอ็ด ให้นักเรียนเติมคำตอบ ให้โจทย์ให้หาผลหารนะคะ ให้นักเรียนเติมคำตอบ โจทย์ไม่ได้บอกมาว่าให้ ใช้วิธีไหน อ่ะ อันนี้เลขมันน้อยเนาะ คุณครูก็เลยใช้วิธี การใช้ความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยมนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เจ็ดจุดห้า หารด้วยสิบ คุณครูก็ได้มา เจ็ดจุดห้า หารด้วยสิบ เปลี่ยนทศนิยมให้อยู่รูปเศษส่วน เจ็ดจุดห้า ก็คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งได้มาเป็น เจ็ดสิบห้า ส่วนด้วยสิบ แล้วก็หารด้วยเลขสิบนะคะ หลักการหารทศนิยมนะคะ คงตัวตั้งไว้เหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารไปเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ จากสิบส่วนหนึ่งก็จะได้มาเป็นหนึ่งส่วนสิบนะคะ เสร็จแล้วก็คูณเศษส่วน คูณเศษส่วนธรรมดาเลย เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ เจ็ดสิบห้าคูณหนึ่งได้ เจ็ดสิบห้า สิบคูณสิบได้ หนึ่งร้อย ส่วนในหนึ่งร้อยคือทศนิยม สองตำแหน่ง คุณครูก็จะทำเจ็ดสิบห้าให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง คำตอบก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบหก นะคะ ตรงนี้ให้นักเรียนเติมคำตอบ นักเรียนลองไปทดข้างนอกดูนะคะ นักเรียนจะใช้วิธีไหนก็ได้นะคะ ถนัดวิธีไหนก็ใช้วิธีนั้น สุดท้ายแล้วคำตอบมีค่าเท่ากัน แล้วโจทย์ก็ให้เติมแค่คำตอบสุดท้ายนะคะ นักเรียนลองไปทดข้างนอกดู ข้อนี้นะคะ เป็นข้อที่หนึ่งนะคะ เจ็ดจุดห้า หารสิบ นักเรียนก็ตอบในช่องสี่เหลี่ยมก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่ง ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ หก หารด้วย หนึ่งพัน คุณครูก็ ไปทดมาวิธีทำนะคะ หก หารด้วย หนึ่งพัน นะคะ ตอนนี้ไม่มีจุดทศนิยม คุณครูก็ไม่ต้อง กลับให้ไปเป็นตัวส่วนนะคะ คุณครูก็ทำแค่ ไปเป็นหารใช่ไหมคะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ เสร็จแล้วก็ หนึ่งพัน ตัวเดียวก็คือ หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งพัน นะคะ คุณครูก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้มาเป็น หก ส่วนด้วย หนึ่งพัน แล้วส่วนด้วย หนึ่งพัน ก็คือทศนิยม สาม ตำแหน่ง คุณครูก็ตอบมาให้เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก นะคะ นักเรียนก็เอาคำตอบสุดท้ายไปใส่ในช่องเติมคำตอบนะคะ อันนี้คือแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบเอ็ด ต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าให้นักเรียนหาค่าประมาณของผลหารเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งโดยวิธีการหารยาวนะคะ โจทย์จะกำหนดมาเลย ว่าให้นักเรียนใช้วิธีไหนนะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะ โจทย์ให้นักเรียนใช้วิธีการหารยาวให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง อ่า โจทย์ให้หาเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง แสดงว่านักเรียนจะต้องรู้ถึงตำแหน่งที่สองนะคะ นักเรียนถึงจะประมาณค่าได้ อ่ะ คุณครูก็ตั้งหารยาวมา โจทย์ให้นักเรียนหารยาวนะคะ โจทย์กำหนดมาแล้วว่าใช้วิธีการหารยาว คุณครูก็ตั้งมาเลย สิบสาม หารแปด ใช่ไหมคะ คุณครูก็ต้องท่องสูตรคูณแม่แปด แปดคูณอะไรได้หนึ่งมีไหมคะ ไม่มีใส่ศูนย์ เสร็จแล้วก็เอาหนึ่งไปรวมกับเลขสามได้เป็นสิบสาม แปดคูณอะไรได้สิบสาม ไม่เกินสิบสาม ก็คือแปดคูณหนึ่งได้แปด เสร็จแล้วเอาสิบสามไปลบแปด สิบสามลบแปดเหลือ เหลือห้า คุณครูต้องการทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหมคะ แต่เลขมันมีให้แค่นี้ คุณครูก็เลยต้องเติมจุดแล้วก็ใส่ศูนย์ อ่ะ ข้างล่างเติมจุดข้างบนก็ต้องเติมจุดให้ตรงด้วยนะคะ ใส่ศูนย์แล้วก็ดึงศูนย์ลงมานะคะ เสร็จแล้วได้เป็นห้าสิบ แปดคูณอะไรได้ห้าสิบ ไม่เกินห้าสิบ ก็คือแปดคูณหกได้สี่สิบแปดนะคะ อ่า ห้าสิบลบสี่สิบแปด แล้วเหลือ เหลือสองนะคะ ครูต้องการเป็นทศนิยมสองตำแหน่งเพื่อที่จะประมาณค่าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งจะต้องหาเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ครูได้มาแล้วหนึ่งตำแหน่ง คุณครูต้องการอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ เติมศูนย์แล้วก็ดึงศูนย์ลงมาได้เป็นยี่สิบ แปดคูณอะไรได้ยี่สิบ ไม่เกินยี่สิบ ก็คือแปดคูณสองได้สิบหกนะคะ ลบกันแล้วเหลือสี่อ่าโจทย์ถามแค่ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง โจทย์ให้ประมาณแค่ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องรู้ถึงแค่ตำแหน่งที่สองพอแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะค้างไว้แค่นี้เหลือเศษสี่ไม่หารต่อแล้วนะคะ คุณครู ใส่เครื่องหมายหารยาวมาด้วยนะคะ ต้องยาวเท่ากับคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้น สิบสาม หารแปดนะคะ คุณครูก็จะได้มาเป็น หนึ่งจุดหกสอง นะคะ ทำไมคุณครูหาแค่นี้ เพราะว่าโจทย์ถามแค่หนึ่งตำแหน่ง โจทย์ให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง นักเรียนต้องรู้ถึงตำแหน่งที่สองนะคะ คุณครูก็ได้คำตอบมา เพราะฉะนั้น สิบสามจุดหนึ่งหก นะคะ โจทย์ให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ได้จากคำตอบเลย หนึ่งจุ ดหกสอง ใช่ไหมคะ หาค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งก็อยู่แค่ตรงนี้ เราก็จะดูตำแหน่งที่สองนะคะ ตำแหน่งที่สองเป็นเลขสอง เลขสองน้อยกว่าห้า เพราะฉะนั้นเลขหกตัวนี้ก็คงเดิม คำตอบก็จะเป็น หนึ่งจุดหก นะคะ อย่าลืมเครื่องหมายค่าประมาณนะคะ เครื่องหมายค่าประมาณจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าโจทย์ถามค่าประมาณให้ใส่เครื่องหมายค่าประมาณมาให้คุณครูด้วย อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบเอ็ด นะคะ ให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบสอง โจทย์ให้หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม และโจทย์ก็บอกมาว่าต้องใช้วิธีการหารยาว อ่ะ ถ้าโจทย์ให้หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม นักเรียนจะต้องรู้ถึงทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง เพื่อที่จะประมาณค่าได้ว่ามันจะต้องปัดขึ้นหรือว่ามีค่าเท่าเดิมนะคะ ถ้าเกิดโจทย์ถามจำนวนเต็มให้หาถึงทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง แต่ถ้าเกิดโจทย์ถามทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง ให้นักเรียนหาถึงทศนิยมตำแหน่งที่สอง แต่ถ้าเกิดโจทย์ให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง นักเรียนต้องรู้ถึงตำแหน่งที่สาม อ่ะ ข้อนี้โจทย์ให้หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม นักเรียนจะต้องรู้ถึงทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง และโจทย์ให้ใช้วิธีการหารยาว คุณครูก็ตั้งหารมา สิบเก้า หาร สิบสอง นะคะ คุณครูก็จะตั้งหารโดยใช้สูตรคูณแม่ สิบสอง สิบสอง คูณอะไรได้หนึ่ง มีไหมคะ อ่า ไม่มี ไม่มี คุณครูก็ไปรวมกับตัวถัดไปเป็น สิบเก้า สิบสอง คูณอะไรได้ สิบเก้า ไม่เกิน สิบเก้า ก็คือ สิบสอง คูณหนึ่ง ได้ สิบสอง นะคะ ลบกัน สิบเก้า ลบ สิบสอง ได้เป็น เจ็ด เหลือ เจ็ด นะคะ แต่คุณครูจะต้องหาถึงทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง แต่เลขมันหมดแล้วทำยังไง เติมจุดแล้วก็ใส่ศูนย์นะคะ เติมจุดให้ตรงกันหลักการหารนะคะ พอคุณครูใส่ศูนย์เสร็จแล้วคุณครูก็ดึงศูนย์ลงมา สิบสอง คูณอะไรได้ เจ็ดสิบ ไม่เกิน เจ็ดสิบ ก็คือ สิบสอง คูณห้า ได้ หกสิบ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น หกสิบ ลบกันแล้วก็เหลือ เหลือ สิบ นะคะ อ่ะ หนูจะตอบแค่นี้ก็ได้ หรือหนูจะหาไปต่อก็ได้นะคะ แต่ว่าโจทย์ถามแค่ทศนิยม โจทย์ถามแค่ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นหนูจะต้องรู้แค่ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งพอแล้วนะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็พอ คุณครูก็เลยค้างเศษสิบไว้ เวลาตอบนะคะ ตอนนี้คุณครูได้คำตอบมาแล้วว่า สิบเก้า หาร สิบสอง ของคุณครูเนี่ยมีค่าประมาณเป็น หนึ่งจุดห้า แต่โจทย์ให้หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมคะ จำนวนเต็มก็คือตัวเลขหน้าจุดทศนิยม ตอนนี้จำนวนเต็มเป็นเลขหนึ่ง แต่ว่าหากค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม นักเรียนจะต้องดูที่ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเลขห้า แสดงว่าเลขหนึ่งตรงนี้คุณครูก็จะต้องขึ้นไปเป็นเลขสอง อ่า เพราะฉะนั้น สิบเก้า หาร สิบสอง หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม ก็จะต้องตอบมีค่าเท่ากับสองนะคะ ประมาณมาแล้วได้เป็นสองเนาะ อ่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดโจทย์ถามหนึ่งตำแหน่ง นักเรียนต้องรู้ตำแหน่งที่ สองนะคะ ถ้าเกิดโจทย์ถามเป็นค่าประมาณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งให้นักเรียนรู้ตำแหน่งที่สอง แต่ถ้าเกิดโจทย์ถามค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง นักเรียนจะต้องรู้ตำแหน่งที่สาม แต่ถ้าเกิดโจทย์ถามเป็นจำนวนเต็มนะคะ นักเรียนจะต้องรู้ตำแหน่งที่หนึ่ง อันนี้คือแบบฝึกหัดหน้าที่หกสิบสองนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่หกสิบสองเช่นกันนะคะ โจทย์ให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง โดยวิธีการหารยาว ถ้าเกิดโจทย์ถามทศนิยมสองตำแหน่ง แสดงว่านักเรียนจะต้องหารไปถึงทศนิยมตำแหน่งที่สาม โจทย์ให้ใช้วิธีการหารยาว คุณครูก็ตั้งหารยาวมันเลย ยี่สิบแปด หาร สิบห้า นะคะ คุณครูก็ตั้งมา ยี่สิบแปด หาร สิบห้า ท่องสูตรคูณแม่ สิบห้า นะคะ สิบห้า คูณอะไรได้สอง มีไหมคะ ไม่มี ไม่มีคุณครูก็เอาเลขสองไปรวมกับเลขแปดไปเป็นยี่สิบแปด สิบห้า คูณอะไรได้ยี่สิบแปด ไม่เกินยี่สิบแปด ก็คือ สิบห้า คูณหนึ่ง ได้สิบห้า เสร็จแล้วคุณครูก็ลบกันนะคะ แปดลบห้าเหลือสาม สองลบหนึ่งได้หนึ่ง อ่า คุณครูจะต้องการให้เป็นทศนิยมสามตำแหน่ง แต่ว่าตัวเลขหมดแล้ว เพราะฉะนั้นคุณครูจะต้องเติมจุดแล้วก็ใส่ศูนย์นะคะ เติมจุดทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนให้ตรงกัน อ่ะ คุณครูใส่ศูนย์มาเสร็จก็ดึงศูนย์ลงมา สิบห้าคูณอะไรได้หนึ่งร้อยสามสิบ ไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบมีไหมคะ อ่า สิบห้าคูณแปดได้หนึ่งร้อยยี่สิบ เสร็จแล้วคุณครูก็ลบกัน ลบกัน ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ สามลบสองได้หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ อ่า เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยสามสิบลบหนึ่งร้อยยี่สิบเหลือเศษสิบนะคะ คุณครูต้องการเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ต้องหาถึงตำแหน่งที่สาม เพราะฉะนั้นเติมศูนย์อีก แล้วก็ดึงศูนย์ลงมาได้เป็นหนึ่งร้อย สิบห้าคูณอะไรได้หนึ่งร้อย ไม่เกินหนึ่งร้อย ก็คือสิบห้าคูณหกได้เก้าสิบ อ่า เสร็จแล้วคุณครูก็ได้เป็นหนึ่งร้อยลบเก้าสิบนะคะ เหลือเศษสิบ อ่า เหลือเศษสิบ แต่คุณครูต้องการเป็นทศนิยมสามตำแหน่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เติมศูนย์อีกหนึ่งตัว แล้วก็ดึงศูนย์ลงมาได้เป็นหนึ่งร้อย สิบห้าคูณอะไรได้หนึ่งร้อย เหมือนเดิมเลยค่ะ สิบห้าคูณหกได้เก้าสิบ หนึ่งร้อยลบเก้าสิบ ก็จะเหลือเศษสิบ อ่า ตอนนี้คุณครูต้องการแค่นี้ อ่า คุณครูก็พอแล้ว เหลือเศษสิบไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็ขีดเครื่องหมายหารให้ตรงกับคำตอบด้วยนะคะ อ่า คุณครูหามาแล้วเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง โจทย์ให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง คุณครูจะต้องหาถึงตำแหน่งที่สามนะคะ คุณครูก็ได้คำตอบมาเป็น หนึ่งจุดแปดหกหก นะคะ อันนี้คือคำตอบของข้อนี้ โจทย์ให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง สองตำแหน่งอยู่ตรงนี้ได้เป็น หนึ่งจุดแปดหก ให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง นักเรียนต้องรู้ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สามเป็นเลขหก เลขหกมากกว่าห้า แสดงว่าเลขหกตรงนี้ต้องเพิ่มหนึ่งค่า ก็จะเป็น หนึ่ง จุดแปดเจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณของข้อนี้ให้ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็ได้เป็น หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะคะ อันนี้คือแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบสอง นะคะ นักเรียนลองไปทำข้ออื่นดูนะคะ